ลักษณะพิเศษความเหนือกว่ามนุษย์ คนฝ่ามือมีกากบาท ความเหนือมนุษย์ธรรมดาเพื่อสร้างสมบารมีในชาติภพนี้ เรื่องของพลังงาน ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนี้จะชอบอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีความเงียบสงบ แล้วก็ไม่มีความวุ่นวาย จะเห็นว่าเขาเนี่ยจะไม่ค่อยชอบอยู่ในที่ที่มีผู้คนจอแจ งานปาร์ตี้งานสังสรรค์ มีแต่เสียงอึกทึกคึกโครม แต่เขาจะชอบอยู่คนเดียว เขาจะใช้ความคิดอย่างสร้างสรรค์ ความเงียบสงบจะสามารถเสริมพลังของเขานั้นได้ดีเป็นอย่างยิ่ง ประเด็นต่อมาผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ จะมีลางสังหรณ์ที่ค่อนข้างแม่นยำ อันเนื่องมาจากจิตที่ผ่านการฝึกฝนมาหลายภพหลายชาติ และในบางครั้งการได้ไปเจอผู้คน หรือมีผู้คนมาพบเขานั้นอาจจะรู้ก่อนล่วงหน้าด้วยซ้ำว่าเขาเหล่านั้นมีอุปนิสัยอย่างไร มีจุดมุ่งหมายอย่างไร